ก็ดีใจครับ ก็ซีเกมเป็นกีฬาที่ผมดูมาตั้งแต่เด็กเนาะเราก็เห็นมาตลอดว่าแบบมีซีเกมตั้งแต่ เป็นรุ่นพี่ผมเป็นนักกีฬาจนถึงบางทีก็เป็นเพื่อนๆผมเป็นนักกีฬา แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นรุ่นน้องๆแล้วเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยเราก็เชียร์มาตลอดก็ ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้เป็นหนึ่งในตัวแทนของซีเกมประเทศไทย ในปีที่จัดที่ประเทศไทยด้วยอะไรเงี้ยครับก็ภูมิใจครับผมมีหน้าที่เป็น มาสคอต
เอามาสคอตเลยเหรอ
อ๋อประชาสัมพันธ์
โอ้โห
ประชาสัมพันธ์
อ่า
แล้วก็วิ่งคบเพลิง
เอาครับเพิ่มด้วย
เออ ต้องวิ่งเองด้วย
นี่พูดถึงไม่ได้
อันนี้ผม spoil
ไม่ spoil
ไม่รู้แล้วแต่เธอ
ก็เออ
โดนปรับป่ะ
เขาบอกพี่กันยัง
โดนปรับยัง
ยัง
บอกแล้ว
อ่ะเรียบร้อย
ไม่ที่ อะไรที่เขาเลือกเราดีกว่า
เออ
อะไรที่เขาเลือกเรา
สาเหตุที่ทำไมเขาเลือกเรา
น่าจะเป็นการเล่นกีฬามั้งครับ ใช่ แล้วก็ด้วยวัยที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนิดนึง ครับผม
หน้าตามีผลไหม
หน้าตาอาจจะมีผล เพราะว่า ก็หน้าตาพอใช้ได้
อ่า
แต่ที่แน่ๆชื่อเสียงมีผลแน่
ชื่อเสียงก็มีผล <laughs> ครับผมแล้วก็แฟนๆ
เออ
ทุกคนที่คอยเชียร์ support ก็มีผล เพราะว่ามันจะได้ส่งเสียง ไปให้ดังว่าแบบซีเกมที่จัดที่ประเทศเรามีความสนใจจากทุก generation ทั้ง generation ผมแล้วก็ generation แฟนๆ แล้วก็หลายๆ generation ด้วยอะไรเงี้ยครับ